สวัสดีค่ะทุกคนหนูจะมาผู้เดียวชามยักษ์กันค่ะทุกคน
อ่า
โอ้ชามยักษ์มากเลยนะครับ ดูมือดิ ดูกับมือแค่นี้เองนี่เห็นไหม
เนี่ยนี่เราจะกินให้ดูเราจะกินกุ้งแบบ ไม่กิน
ถั่วงอกใช่ไหมคะ อร่อยไหม
อร่อยแล้วก็กินเส้นก่อน เอาแม่
ทำไมลูก
ตะเกียบไหม wood stick ไหมเอา wood stick ไหมคะ อ่า
พี่สู้
อืม อร่อยไหมคะ
ขอน้ำซุปด้วย
เอาน้ำซุปให้น้องหน่อย
ค่ะ อ่ะ
อีฟ้าออกมาก่อนลูก
มันร้อนนะคะ ระวังร้อนนะคะ
ร้อนร้อนร้อนลูก
ร้อนนะคะ ร้อนนะคะ
อ่ะพอร้อนนะ
อ่าเรารีวิวซิรสชาติเขาเป็นยังไงบ้างคะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างนาวิน
อืมอร่อย
<laughs>
รสชาติเป็นยังไงบ้างท่านขา
อืมอาบุย
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะหมวยน้อย
อืมอาบุย
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ
ทุกคนเราเราจะกินให้หมด
ค่ะ
อ่ากินให้หมดเลย
ให้เรา เรา
กินเลยค่ะ
ทำใหญ่เท่ามือหนูเลยอ่ะ
ไหนไหนไหนเอาทำมือสิคะ
ค่ะ ไหนเอามือดิทำมือเทียบดิ
โอ้โห ไม่ได้เศษหนึ่งส่วนสี่เลยดูสินิดเดียว
โอ้
อ่า มา อ่ะป๊าป๊ากินเลยเดี๋ยวแม่อ่านให้
กินเลยไม่เป็นไรเธอกินเลยเอาทิชชู่ค่ะ
เจซูเบอร์เบอร์ ป๊าป๊ากินสิ
ค่ะ เดี๋ยวกิน เดี๋ยวกินลูกเดี๋ยวกินเลยป้าอัดให้อยู่โนเธอกินเลย
อ่ะน้องวีนะ
แบบ แม่ไม่กินเหรอ
แม่ไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
หนูชอบกินผัก
อ่า หนูกินผักเลย น้องชอบกินผักน้องกินได้เลย
โอ้ยพอแล้วเธอให้ลูกดิ
นาวินได้เยอะแล้วนาวินได้เยอะแล้วผู้ผาไม่กินแบบนี้
เนี่ย
อืม น้องอิงชอบกินค่ะ
ไหนแม่บอกว่าแม่จะไปกินชาพัทยาของคุณแดงที่ไซส์ เอ็กซ์ จัมโบ้
กินเลยนะ
ก๋วยเตี๋ยวไซส์ เอ็กซ์ จัมโบ้ของคุณแดง
อ๋อ ของคุณแดงเดี๋ยวเราต้องไปรีวิวนะไปไหมไปไปไหม
คุณแดงไหน
นี่เราจะเราเช็ดชู่แบบนี้
อาทิตย์หน้าไปไหม พัทยาไอ้ศรีราชาไง
โอเค
อืมค่ะ
ทุกคนเตรียมนะ ทุกคนเราจะ ทุกคนเราจะกินกุ้งให้ดูนะคะ
คุณแดงไหน
ที่เคยไปกินแล้วก็หมูกรอบเดินไปถึงไหวที่มหาลัยเชียงรายอ่ะ
นี่ทุกคน ทุกคนชามใหญ่มากใหญ่เท่ามือเลยอ่ะแต่ว่าเราจะกินกุ้งให้ดูยังไง
อ๋อ
อืม มาเดี๋ยวแม่เอามุมนี้มัน มา อ่ะกินเลยน้องอิงกินรีวิวเลยค่ะ
นี่ค่ะเราร้อนๆอยู่
อืม อืมชามคือแบบเท่ากะละมัง
เราจะกินเส้นให้ดูนะคะทุกคน
อ่ากินน้องเส้นดีสิคะ
เราจะกิน เราจะกินเส้นให้ดู
อืม
ว่าไปกี่ถ้วยแล้วอ่ะ
ถ้วยเดียว
อืม
น้องเอาอีกไหมล่ะ
อร่อยมันมีมันมีเส้นหมี่ชาเล็กน่ะมันอยู่ใน
เอาแม่อย่าเพิ่ง
อืม
ถ้วยด้วยอ่ะ
แม่ไม่เอาแล้ว
อืม ไม่เอาให้ป๊าป๊าสิคะ เอาไหม
นี่นะก็
เนี่ย
อิงฟ้ากินปะล่ะ
เอาไหนอ่ะ
กุ้ง
ไม่เอามันมีแล้ว
ไม่เอาเดียวก็พอแล้วค่ะ
นาวินเอาป่ะ
อืม อืม เด็กชอบกินเส้นเด็กเส้น อืม <laughs> อร่อยใช่ไหมโดนไหมคะมันโดนไหม แซ่บบ่อีหล่ะ
เวลาถ่ายถ่ายแนวนอน
เอาเห็นไหมป๋าตักให้มา
อย่าเพิ่ง
อืมคือใหญ่มากบอกคือใหญ่มากอ่ะ ดูอ่า ที่ตักมาคือใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่เกือบเท่ามือหนูเลยอะใหญ่เท่ามือหนู
ใช่ โหใหญ่มาก ทุกคนอร่อย
เอาอีกอ่ะ
เอาอีกใช่ไหม
อืมอืม
อ่ะ อ่ะกินเลยค่ะ โอ้ยเยอะไป น้องกินไม่หมดหรอก
ขอเส้นใหญ่หน่อยได้ไหม
หนูขอเส้นหมี่หน่อย
ฮะ
ได้สิคะ เดี๋ยวตักเส้นเส้นหมี่ให้ให้น้องอิงหน่อย เส้นเล็กเขาเรียกเส้นเล็กค่ะลูก
เฮ้ยมันมีเส้นหมี่มาด้วยอ่ะ
ใช่
มีเส้นใหญ่กวนมาหน่อยนะ
อร่อยไหมคะอันนี้แก้ววางน้ำวางตรงนี้ก็ได้ค่ะ ครูผาเอาน้ำซุปไหมครับ
เอาหมูปะ
เอาจ้ะ
พี่วินเอาถั่วงอกหน่อยหนึ่งจะได้ผอมๆลูก
เอางอกหน่อยนึงเนาะ
อืม
อ่า นี่ไงเหลือตั้งเยอะค่ะน้องอิง
จุดอ่ะ
อุ้ย
หนูไปสองถ้วยละ
เออ นี่คนนี้ชอบกินเส้นตอนท้องนาวินเนี่ยแม่กินแต่เส้นเลยนะครั้งละสองห่อสองห่อก๋วยเตี๋ยวยี่สิบสองอ่ะคือจากคนที่ไม่กินก๋วยเตี๋ยวคือชอบมากก๋วยเตี๋ยวยี่สิบสองพอเกิดมาเนี่ยชอบกินเหมือนเลยเส้น
ป๊าป๊าหนูไม่ชอบกิน
ส่วนคนนี้ชอบกินน้ำเต้าหู้ ชอบกินน้ำเต้าหู้กับผัก ส่วนคนนี้ ชอบกิน น้ำเต้าหู้สองสัปดาห์สุดท้ายห้ามใจไม่ได้กินโกโก้ โกโก้ปั่น
แม่
ว่าไง
เออไอตอนที่ภูผาทเวลเรียกหนูอ่ะ
เรียกว่าไง
เรียกว่าภูผาแหละ
ครับ
แต่ว่าตอนที่หนูไม่หันไปหาภูผาทเวลภูผาทเวลเขาชอบมาเตะขาหนูอ่ะ
ไม่เป็นไรก็เพื่อนผู้ชายกันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
อืม เหมือนนาวาเลย
เออไม่เป็นไร
มีความชอบชอบมาแกล้งหนูเลยสองคนเนี้ยหนูไม่อยากเป็นเพื่อนแล้วแบบ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ลูกผู้ชายเขาก็เล่นกันอย่างนั้นเลยก็บอกว่านายนายอย่าเตะเรา เราเจ็บบอกเงี้ยก็บอกเขาไป
หนูเตะไปแล้วสองสามรอบ
อืม อร่อยไหมคะ อืม อิงติดใจอิงติดใจ อยากพาใครมากินบ้าง อ่าพอแล้วไม่ตักเล่นเดี๋ยวมันหกลูกเสียดายของ
หนูชอบกินนะมันอร่อย
อ่ะกินเลยค่ะ อยากกินก็กินไปเลย
เอาอีกไหมฟ้าตักให้
ถ้าไปเท่าแก่น้อยต่อ
กัดนะภูผากัดด้วยนะลูกชิ้นอ่ะ เออ กัดเอาอย่างนั้นนะ
อืม อ่ะวิธีกินลูกชิ้นอ่ะทำยังไงคะ ถูกต้องเลย
เอาวินเอาอีกไหม เอาน้ำซุปไหม
ครั้งที่เราไม่มีอิงฟ้า
สดชื่นสดชื่น
เพราะครั้งที่เรากินไม่หมดเลย
หมด นิดเดียว
หนู
ไม่หมดเหลือประมาณต้น
กินไม่ได้เลยมันอร่อยจริงๆ
อืม น้องบอกอร่อยจริงๆ